ยินดีต้อนรับสู่ ROV
สวัสดีเหล่า Imperium of Man ทุกท่าน
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
วันนี้มาเจอกับศึกอะไรเอ่ย วันนี้เราจะมาเล่นตัว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มันชื่อตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย แล้วกูชื่อตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้สัตว์ลืมชื่อตัวเอง พวกมึงรู้ชื่อก็ช่วยบอกกูด้วยนะ เรามาผจญภัยในโลก 40K กันเถอะ ตีมภาค กูจะพากในธีม 40K นะ โอ้ เราเจอพวกมันแล้ว เราต้องกวนสักหน่อย เน่ เน่ โอ้โห โอ้โห โอ้ นี่พวกมึงกะจะลุมกูอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้พวกโง่เอ๋ย เอ้ย เอ้ย กูจะตายไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วย ไม่มีสตันเลยละอ่ะเฮ้อ
First blood.
แตกไปแล้วตัวแรก พวกมึงนี่มันปล่อยกูตาย มาด้วยกันตั้งแต่ทีแรกก็ไม่มา ไอ้พวกเลว
เอาไปกิน
ดู กูปล่อยให้ carry ดู โมโทส มึงแย่งเลนกูไอ้เวร อ้าว เฮ้ย หลุด หลุด อ้าว ชิบหายแล้ว โอเค มาแล้ว ต่อเลย กูรู้สึกว่าโมโทสมันแย่งเลนกู เอาแล้ว ไล่ตบมันเลยเพื่อน โอ้ ได้ไปแล้วตัวนึง ไม่ได้เลย
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
โดนลาใช่ไหมเนี่ย ไอ้เวรเอ้ย ลาดกูซะได้ มาบวกกันต่อ ไปด้วยกันไม่เวน โอ้ย โดน สายดักเหลือเกินนะไอ้พวกเลวเข้ามาเลย
มาเริ่มเต้น
เข้ามาสิวะ โอ้ย เจ็บจี๊ด ครึ่งหลอด นี่แค่เดินผ่านนะเนี่ย ถ้ากูทำอย่างอื่นด้วยแล้วก็ กูได้ตายแน่นอน กูแค่เดินผ่าน กูก็หายไปครึ่งหลอด หวัดดีเพน
Dragon and Slayer have appeared.
อย่างนี้เราต้องเคลียร์คลิปไปก่อน เก็บตังค์ก่อนไอ้พวกเลว พวกมันกับพวกเรา เลน Dark กำลังเมามันกันเลย อาเพโซ อาเพโซยังไม่มีใครเอา เดินเช็ค Dark ให้มันก่อน เลนกลางดูเดือดมาก เข้าไปเลย ไล่ตบมัน อย่างนั้นแหละ เอามันให้ตาย เอามัน เอามันเพื่อน เอามัน อย่างนั้นแหละเพื่อนเอ๋ย นี่แหละ รวมกันเราอยู่ทิ้งกูมึงตายเพื่อน เดือดเหลือเกินนะฟาร์มกูเนี่ย ห้าวจัดจัด กูนึกว่าไวเป้ง ไอ้เลว ไอ้เวรแล้วไม่มีใครกันป้อมให้กูเลย โมทอสก็แย่งเลนกูอีก นี่กูเป็นสาย sup หรือกูเป็น offlane แล้วพวกมึงไม่เลือกตัวมาเป็น offlane แต่ทีแรก กูบอกมึงเลือก offlane มึงเอา support มาทำเหี้ยอะไร มาเอาคองก่อน โอเค แต่ Dark Slayer แล้ว พวกมึงนี่มันสุดยอดเลย มาตบ นี่แหละ การรังแกคลิปเล็กๆน้อยๆนี่มันช่างมีความสุขเหลือเกิน เราก็เดินชิวๆโอ้โมโทสมึงรู้หน้าที่มึงแล้วสินะกลับมาสลับกันเพื่อนเอ๋ย มา เข้ามาเลย เดินเล่นก่อนเดี๋ยวขอเคลียร์คลิปก่อนนี่แล้วต้องขโมยตังค์มันตอนที่มันไม่อยู่กูเล่น support เงินกูไม่เคยนำเลย ตามอย่างเดียวเลยไอ้เวร พวกมันกำลังบวกกันยับเลยอย่างนี้ต้องเข้า เข้าไปแล้วโอ้โหแตกไหม โอ้ฟาดกู stun แล้วเอ้ยเดี๋ยวกู stun มันอยู่เอาแล้วไม่มีใครเข้ากับกูเลย โอ้โหแล้วเพนก็ไปเข้าตัวหลัง เพนเอ้ย นี่กูมาช้าหรือมึงไม่เข้าพร้อมกับกูหรือกูเข้าช้าเองวะเนี่ย อะไรวะไอ้พวกเฮีย เอาแล้วจัดไป
Ultimate.
เฮลอนาถนี่มันช่างล่อตีนเหลือเกินแต่ตอนนี้เคลียร์คลิปไปก่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
วาบกลับไปเติมมานาสักหน่อย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อะไรวะ อะไรของมึงมึงมาโกรธเหี้ยอะไรกูกูจะกลับไปเติมมานา เอ้ยมันบวกกันแล้วตบฟาดแค่นิดเดียวก็ยังดี แค่ไปสะกิดนิดเดียวก็ยังดี ไม่ต้องเอาอะไรมาก ดูสักหน่อยสิมันมีอะไรอยู่ในป่าหรือเปล่า บอสมาใส่ฟาดฟาดแล้วมึงไม่สตันเราเมด ไอ้เลวมึงไม่สตันไอ้เวรเลย เฮ้ยยุ่งยากซะจริงพวกมึงนี่ ไป เดินหน้าต่อ เอาแล้วมันยังไม่เข็ดกับเมื่อกี้เราต้องเอาไม่ได้มันยังไม่เข็ดมันยังไม่เข็ดต้องฆ่ามันลุมลุมเรียบร้อยตายสินะ <laughs> เดี๋ยวลาเขาก็น่ะดีใจเหมือนกันนะเดี๋ยวลาเขานั้นเป็นบ้าน เอาแล้วพวกมึงอยากตายกันตอนไหนบอกกูไม่ได้เลยเดี๋ยวกูจัดการให้ ไอ้ยะ อยู่ไหนวะ โอ้โห อยู่นี่เหรอ เอาไหม ในตอนนั้นกูน่าจะยังไม่รู้นะตอนกูเล่นอยู่กูไม่รู้มันมากี่ตัวเลยซ้ำไม่เคยดูแมปเล็กเลยแล้วมันก็เปิดก่อนกูจะเข้าอีกไอ้พวกเวรนี่ ตบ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 ตีตบตีฟาดอีกทีเดียวหายเรียบร้อยแตกไปออกยาว เอาแล้วจังหวะนี้เล่นกันมันเลยพวกมึงลุมมันลุมมันดิเฮ้ยเข้าดิเฮ้ยไอ้พวกเลวนี่ไม่เข้าโอ้โห พวกมันทิ้งเพื่อนตายนะเนี่ย โคตรอนาถ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนั่นในป้อมนะเฮ้ยมึงจะเข้าไปทำเพื่ออะไร โอ้ซอยซอยอย่างนั้นแหละเวนเอ้ยอย่างนั้นแหละเวน กูรู้สึกว่ากูต้องกลับบ้านมานาขาดแคลนเหลือเกินช่วงนี้ มานานี่แทบไม่มี เป็นอะไรที่ขาดแคลนเป็นบ้าเลย เฮ้ย แล้วพวกแม่งก็บวกไม่รอกูเลยอีกแล้ว ให้มันได้อย่างนี้สิ บวกแล้วไม่เคยรอกันอย่างนี้นี่ มันไม่ได้นะเพื่อนเอ๋ย นายต้องรอกันบ้างนะ
Shut down.
พวกเราคือกาดแมน
Dragon
กาดแมนก็คือกำแพงเนื้อของอิมพีเรียม
defeated.
บวกกันก่อน แล้วก็ลาดมันแม่งเลย นี่แหละที่เขาเรียกว่าวิถีวีรบุรุษ ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเข้าไปรัดเขาอย่างเดียว <laughs> เคลียร์คลิปเล่นๆไปก่อน เอาป้อมไปสักนิดนึงสะกิดป้อมหน่อย เพื่อนมึงมาสะกิดป้อมหน่อย ไม่มีใครมาตีป้อมเลย แล้วมึงปล่อย ให้ซับตีป้อม
A red team tower has been destroyed.
เนี่ยนะไอ้พวกเหี้ย โอ้โห โอ้โห
Legendary!
แรงจัด น่าจะปล่อยมันตายนะเมื่อกี้นี้ เอาละมาตีป้อมช่วยกันหน่อยมึงได้บัฟแดงไปแล้ว งั้นมึงมาตี
A blue team tower has been destroyed.
ช่วยกู มันมาอีก 2ตัวกว่าเพื่อน ยังไงดี ถอยดีกว่าเพื่อน กูว่าเราไม่น่ารอดหรอก ดักสักหน่อย เข้าได้ไหม
Legendary!
ละเรียบร้อย แตกไปหนึ่ง อย่างนี้เขาเรียกว่าหวานหวานโอ้ยเธอ หวานจริง
Trying to run away.
ตบตบ อุ้ยผักเข้าป้อมไม่ทันสินะ กูรู้กูรู้อุ้ยผักเจอกูผักคืนบ้าง มึงผักแต่กูไม่ได้ อย่างนี้มันต้อง
A blue team tower has been destroyed.
โดนลงกระหม่อม มันหนีรอดไปได้อีกแล้ว พวกมึงเนี่ยนะ เฮ้ย ไปตบมันต่อ เอามันตีป้อมมันช่วยคนดีเฮ้ย มึงจะ ซับตีป้อมคน
A blue team tower
เดียวไม่ได้นะเฮ้ย พวกมึงยืนดูไม่ได้นะเฮ้ย
ถูกส่งออกไปแล้ว
ตบ แต่ครับผม มันเหลือ carry ตัวเดียวแล้วนะฟาร์มกูมาพอดีเลย เยี่ยมเลยฟาร์มเอ๋ย เดี๋ยวกูต่อยาว แล้ว ฟาร์มกูก็โดน
A blue team tower has been destroyed.
ไอ้พวกเฮีย ลุมมันดิเฮ้ย ลุมมันดิ สี่ลุมหนึ่งมึงฆ่ามันไม่ได้เนี่ยนะ โอ้โห ถอยเลยมึงถอยเลย เหลือเลือดกันเหลืออยู่เหลือเลือดกันอยู่นิดเดียว ยังจะเอาอีกเหรอ กลับเลยเวนกลับเลย กลับเดี๋ยวนี้เลยนะพวกมึงอะ
A blue team tower has been destroyed.
การได้รู้สึก การได้ฟื้นฟูร่างกายนี่มันช่างรู้สึกอร่อยอร่อย เหมือนทารกแรกคลอด เหมือนได้เกิดใหม่ เดี๋ยวดิเฮ้ย ทำไมแวงไปอยู่คนเดียวอีกแล้ววะ เฮ้ย ตีป้อมอยู่
Slayer has
โอ้กำลังกัน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กูก็มาทำเหี้ยอะไรตรงนี้วะ โอ้ แม่แต่งตัวมาล่อซะด้วยอย่างนี้เราต้องเอา อย่างนั้นแหละเพื่อนตอดเข้าไปแล้วก็เปิดตีใส่เต็มเหนียวฟาดเข้าไปเพื่อนเอ๋ยอย่างนั้นแหละกูเยี่ยมเลยตบอีกนิดนึงแต่
ถูกลบล้าง
ได้เวลาป้อมมันซะแล้ว เหลืออีก3ตัวเอาไงดีเราตบแม่งเลยไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปสนใจเหี้ยอะไรเลยตบแม่งอย่างเดียวฟาดตบฟาดอย่างนั้นแหละเพื่อนเอ๋ย ฟาดอีกฟาดอีกอย่างนั้นแหละโอ้โหเข้าหลังกูพอดีโอ้ยไอ้พวกนั้นมันเอาแล้วเยี่ยมเลยแต่ ตีป้อ ม
A blue team tower has
เดี๋ยวสิพวกมึงไอ้
destroyed.
โอ้โหตาย
Shut down.
แทงมันตัวเดียวพวกมึงก็เอาไม่ให้ได้ดิเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง mage กูไอ้เวนมึงเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว mage กู เราต้องกัน mage นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องทำ กูเป็นแทงแล้ว mage ก็หนี ulti กูมึงเดินหนี ulti กูทำเพื่ออะไร mage เอ้ย โอ้ mage เอ้ยถ้ามึงไม่เดินหนี ulti กูมันกูมึง stun ไปนานแล้วพวกมึงนี่มันโง่จริงๆสมแล้วที่เป็นการ์ดแมน มังกรกูก็ตายพอดีบวกกันจนมังกรตายโอ้ยเวรเอ้ย ไปเถอะโมทอสเราสองคนสู้มันไม่ได้หรอกเพื่อน กลับไปตั้งหลัก เราไม่ใช่ออกเพื่อนถ้าเราเป็นออกเราจะสู้จนตัวตายเราเป็นการ์ดแมนในเวลาถอยก็ต้องถอยเขามิซาเราตายแล้ว รอแม่งเลยเพื่อนเอามันเลยเพื่อนลอยแล้วเพื่อนแวนเพื่อนโซตันดีเพื่อนโอ้โหไม่ได้ มันล็อกแวนกูแล้วเอาไงต่อดีวะเนี่ย ฟาดตบตบแตกไปน่ะอีกนิดนึงเฮ้ยแล้วทำไมเหลือกูอยู่คนเดียววะเนี่ย shutdown กูซะแล้วพวกมึงนี่มันสารเลวจริงๆข้านะพวกมึง shutdown กูเฮ้ย ตบมันดิเพื่อนนิดนึงเอามันให้ตายเอามันให้ตายซอยแวนซอยอย่างนั้นแหละเพื่อนแก้แค้นให้เราด้วยมึงคือมูลกูเอามันเพื่อนเอามันอย่างนั้นแหละเพื่อนแตก ยับ ยับครับยับครับจังหวะนี้ยับแบบยับยับเละๆโอ้โหโอ้โหฟาดแตกยับเละๆ กูข้ามช่วงนี้ไม่ได้เลยกูลืมเลื่อนขึ้นไปดู ช็อตเมื่อกี้ เฮ้ย เสียเวลาจริงๆเอาล่ะ กูได้คลอดออกมาใหม่แล้ว มันฟิน finale มันฟินเหมือนแรกคลอด แล้วกูยืนอยู่เฉยๆทำไมวะเนี่ยสงสัยเน็ตค้าง หรือไม่ก็แค่เล็บตีนอยู่โอเค เพื่อนกูกำลังตีอาเพโซดากอนอยู่ ไปช่วยดีๆดีไหมวะเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์คลิปกันสักหน่อยกูยิ่งไม่มีตังค์อยู่ด้วยแน่หวัดดีเพื่อนเอ๋ย มึงผลักกูก็ผลักละสลับกันผลักแล้วก็ไปทางเดียวกันเนี่ยนะ กูต้องมีหน้าที่กัน แวนแม่งตายเยอะชิบหาย ตายแบบโวยวาดด้วยซ้ำ ไม่เดินตามกูแล้วก็เสือกตายด้วยนะ เดี๋ยวเฮ้ยพวกมึงเปิด dark กันแล้วเหรอได้ dark ก็ dark เพื่อนเดี๋ยวกูไปช่วย
Holy Dragon has been defeated.
โอเคเพื่อน มันเดินมาเปิด map แล้วเอายังไงต่อดีวะเพื่อน เปิด dark เลยแล้วกันเดี๋ยวกูแทงให้เพื่อนเข้าเลยเพื่อนเอ๋ย ตบตบมันมาล็อกกูแล้วเพื่อนมันเปิดแล้วเพื่อนเอาแล้วเพื่อนยังไงต่อเพื่อนเอ๋ยตับเข้าตัวหลังตบเข้าตัวหน้าฟาดแตะแตะแตกครับ โอ้ นั่น ไงเทว
A blue team tower has been destroyed.
นาถ มันช่างหอมหวาน โอ้ เจ้าอยู่นี่นี่เอง
Double kill.
ตบมัน ตบมัน มันช่างอร่อยอร่อยซิ ว้าว เพื่อนกูลอยป้อมไปแล้ว เรียบร้อย เออ